ก็ได้แค่ปู่เขียนให้แล้วก็กลับเลยเพราะมันยุ่งหลายหลายอย่างเนาะนี่ก็ได้วันนี้ปู่ตามมามาให้แก้มือ
ค่ะ มาที่แผงเหมือนงวดแปดเจ็ด
มาที่แผงทุเรียนนวดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดปู่ก็มาให้ที่แผงเนาะ
ครับผม
มาฮอดแผง
คือจังหวัดแปดเจ็ดนะ
ที่จังหวัดแปดเจ็ดนี่เห็นบ่
ปู่ก็มาให้ฮอดแผงมันปะ
มาฮอดแผงคือกัน
อืม
จังไรเบาเรามั่นใจว่างวดนี้นั่นจังได้กลับมาเพราะว่าปูเรามาแผง
มาเอา
ไปถึงไอ้บ่าวก็ได้แค่ปู่เขียนให้แล้วก็กลับเลยเพราะมันยุ่งหลายหลายอย่างเนาะนี่ก็ได้วันนี้ปู่ตามมามาให้แก้มือ
ค่ะ มาที่แผงเหมือนงวดแปดเจ็ด
มาที่แผงทุเรียนนวดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดปู่ก็มาให้ที่แผงเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ เอฟ ซี จากพี่บ่าวเมืองใต้นะคะ เจ๊ดำพารวย แล้วก็ เอ่อขอบคุณแอดมินนะคะที่ติดตามแนวทางนะคะ ก็คือมนทการพารวยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามแนวทางนะคะ ถึงแผงทุเรียนของพี่บ่าวด้วยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะคะว่างวดนี้นะคะ ตัวเลขของพระธุดงค์ลึกลับนะคะ ให้มาเป็นตัวไหนนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ
ทุเรียนทุเรียนโอ้หน่วยใหญ่ดี
อืมค่ะ
ของก็มาหอดวันนี้สดสดซิ่งซิ่งมาเจ๊
สดสดจริงๆ
สดสดซิ่งซิ่ง
ได้อยู่ดอกนี้ยัง
โอ้สวย
เลขพระธุดงค์ก็มาพร้อม
ฮะได้ทั้งทุเรียนสดสดซิ่งซิ่งได้ทั้งเลขพระธุดงค์
แม่นโอ้ออกมืออื่นมันบ่ใส่บาตรมืออื่นมันบ่มื้อนี้
อืม ใส่บาตรมื้ออื่นก็กินมื้อนี้นำ
กรอบนอกนุ่มในได้อยู่ดอกมาจักเบิ่ง
อ่าพอเฮาบ่กิน
บ่
งด
เป็นยังได้บ่
พอดีใส่บาตร
สี่ร้อยโลร้อยเด้นี่
เออก็ได้ก็แล้วแต่แล้ว
เดี๋ยวเป็นใจเนาะพระธุดงค์ก็มาแล้ว
เลขพระธุดงค์มาแล้วติ
เดียวหางเดียว
บ่อืมแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปเนาะ
รูดรูดแล้วไอ้พระลูกวัดเพิ่นมรณะผ้ากุด
มันก็เลยยากๆวุ่นๆอยู่แม่นบ่มันเลยบ่นิ่งนำบ่
มันยาก อืม มันเลยบ่นิ่งพร้อมอะนะ
มันคนหลายเนาะ
คือเดี๋ยวเราสิย้ำมือไอ้เลขออกพร้อมเด้
อันคือเห็นว่าปู่มาฮอดอั่นแผงทุเรียนบ่มื้อนั้น
แม่น
อืม
สิยกมือไปไว้ให้ก่อนว่าซั่นนะ
โอ้ย
ต้องถามไอ้บ่าวเด้อยกมือ
บ่
แม่นต้องถามไอ้บ่าวเพราะเราจำบ่ได้
สามร้อยสิบบาท
อืม
ต้องถามไอ้บ่าวยกมือ
ฮะ ปู่ยกมือให้แบบนั้นบ่พี่บ่าว
ให้ นี่ นี่
ถ้าดูเมื่อกี้ก็ยกห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็สอง
อืม จนว่าหาสองมันออกแล้วบ่ต้องเอา
ได้ เป็นสองลูก
ถ้าถ้าตัดสองตัวนะบ่
แม่นถ้าตัดสองตัวหาสองมันออกแล้วบ่ต้องเอา
ทุเรียนมันเพิ่งมาถึง
อืมเพิ่นบอกเลย
อืม
สองร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวใกล้ๆมืออีกเที่ยนึงเพิ่นสิ
ครับผมเอาไปลูกไปลูกไหมลูกนี้ได้
ย้ำให้อีกย้ำให้อีกเลยแล้วว่านะงวดที่แล้ว
สามร้อยสิบบาท
มันยากพาลูกวัดว่าซั่นว่า
อืม
มันยากกับพระลูกวัด
แล้วก็คนไปเยอะมันก็เลยบ่นิ่งมันบ่
แม่น แม่นแม่นเขาบ่มาย้ำให้ปู่ว่าซั่นว่าภูมิเพิ่นอยู่หั่นน่ะนะ
อ๋อ
แต่ว่าพระลูกวัดที่นอนอยู่กุฏิแล้วเพิ่นมรณภาพกุฏินั่นน่ะนอนหลับไปซื่อๆเลย แต่ว่า
เดี๋ยวอันเฮ็ดปาดให้ของเพิ่นก่อนก็ได้ให้ของเฮาเอาไว้
คันพรรษาบ่แก่นั่นอยู่บ่ได้
อ๋อ
อยู่ไส
ลูกนี้ของตัวนี้ไง
เออ
ถ้าพรรษาบ่แก่อยู่ไม่ได้นะบาปแกว่าเนาะ
ไอ้ภูมิวัดมันแข็ง
อืมภูมิภูมิวัดกุฏิกุฏินะ
ภูมิวัดเพิ่นแข็งไม่ใช่ภูมิวัดแข็ง
กุฏินั่นน่ะ
เออ
อืม
เท่าไหร่
สองร้อยเก้าเก็บไปเลย
โอ้ลูกนี้ก็สวยเนาะ เรื่องอันนี้ทุเรียนนี่เดี๋ยวนี้เอฟ
อืม
ซี มันจะ
อย่าเอาเด้อนี่อย่าเอาเด้อนี่
เออบ่เอาบ่เอา
หลายก็บ่ได้เงินเด้อนี่
บ่เอาบ่เอา เอาแต่ทุเรียนนี่แหล้วแนวมันแซ่บ
อืม
แต่ว่ากินหลายบ่ได้ กินหลายฮ้อนในเด้อล่ะ
หาลางคนก็ว่าเออเก็บไว้ให้ล่ะซื้อเอารวยเอาโลดสิได้เซาเป็นแม่ค้าเจ้ารู้บ่เงินแม่ค้านี่ มันหลายกว่าเงินเดือน บางคนพู้นเด้อ
อ่า
เนาะ
มันเศร้าบ่ได้แล้วมันรวยไปไหนก็ต้องเฮ็ดคือเก่าคนคนมักค้าขายเนาะเจ๊เนาะ
เราบ่ได้หยัง อืม แม่น
แม่นสิมีรวยก็บ่นอนอยู่เรือนซื่อๆเดะติ
บ่บ่บ่ บ่แม่นคนขี้คร้าน
อ่ามันมันนานค่ำเดะเนาะคันเราบ่เฮ็ดหยังเนาะ
นั่นคำแม่น
นี่แหล้วว่าสิอยู่เรือนก็ได้ออกมาจั่งซี้แหล้ว
อืมมาหาหมู่คือเก่า
อืมมันก็ได้เว้าได้คุยกันเนาะ
อืม
อยู่บ่ได้ดอก
ซื้อผู้เดียวรวยผู้เดียวว้ายคันซื้อแล้วรวยก็ซื้อมันอยู่เบิดปีบ่ต้องทำมาหากินเอาเนาะ
มันก็มีเข้ามีหลุดก็ยังว่าแนวทางเนาะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
แต่ว่าตามที่ปู่ให้มามันเป๊ะ
เจ๊หกเจ็ดงวดหลุดงวดหนึ่ง
อ๋อก็ถือว่าสถิติ
เจ็ดงวด อืม ก็สิบ่ให้หลุดแหน่บ่เนาะก็ให้หลุดแหน่เพิ่นสิว่าเป็นปอบ
อ่า <laughs> ทุเรียนสวยมาก แต่หน่วยงามๆแต่พูงามๆ
เห็นว่าแต่ปาดทุเรียนก็ยังขาด
<laughs> ขนาดปลาทุกมื้อบ่
ขนาดปาดทุกมื้อนับภาษาหยังเพิ่นหมุนอยู่ของตลาดเนาะ
<laughs> โอ้หน่วยนี่สวย
คนหมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่แผงทุเรียนบ่
เออ แม่น
บอกต่อบอกต่อ
อุ๊ยแต่ว่างวดแปดนั่นแปดเจ็ดนั่น ได้ว่าเราได้คักอีหลี
ก็ได้ทุเรียนฟรีคันหนึ่งหมดละเต้
ก็ได้ทุเรียนฟรีคันหนึ่ง
เอฟ ซี เลยบอกมาตามหลายเนาะ แต่สำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี่ปูเพิ่นก็ให้มาแล้วเพิ่นมาฮอดแผง
มาหอดแผง
คือจังหวัดแปดเจ็ดนะ
จังหวัดแปดเจ็ด
ปูก็มาให้ฮอดแผงมันบ่
จังหวัดเปล่าเรามั่นใจว่างวดนี้นั่น จังได้กลับมาเพราะปูเรามาแผง
มาสวยสวย แต่สะอ่อนเนาะผู้ทุเรียนนะ
ซื้อมีดใหม่ของอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ อย่าสวยมาพี่เด้อ
ไอ้มันได้จริงเพิ่นนะ
อย่าสวยมาทางพี่หรอก พี่แข้งก้มดีแต่ดินี่
ไว้ซื้อใหม่พร้อมหน้า ลงทุนใหม่ได้ไง
ซื้อมีดใหม่
ซื้อมีดใหม่ เอาไปให้แห้งหมดแล้ว อะไรบ้างคุณบอกกัน
อ๋อนี่พี่บ่าววันนั้นพี่บ่าวนั่งคุยกับปู่ใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ปู่บอกว่า ปู่มาแก้มือให้บ่าวเพราะวันนั้น ปู่ติดภารกิจ พระลูกวัดมรณภาพแล้วเนี่ยมันเลยไม่ได้คุยกันเท่าไหร่
ค่ะ
ยังไงบ่าวก็ได้แค่ปู่เขียนให้แล้วก็กลับเลย
ค่ะ
เพราะมันยุ่งหลายหลายอย่างเนาะ นี่ก็ได้วันนี้ปู่ตามมามาให้แก้มือ
มาที่แผงเหมือนงวดแปดเจ็ด
มาที่แผงทุเรียนงวดแปดเจ็ด
แปดเจ็ดปู่ก็มาให้ที่แผงเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว ให้พี่บ่าวขายของก่อนนะคะทุเรียนกับขายดีดี ไม่ได้เศร้า
เข้าติดเข้าหมูมัน แล้วก็ไปกินรถบอก
ปู่บอกเลยบอก
เออมาบอกเลยว่านี่เลยเนี่ยมันงวดแปดเจ็ดเราก็ขึ้นรถเราก็เราก็ห้องมาอีกที่เราเนาะ
คุณห้องมาบอก
ห้องมาบอกงวดแปดเจ็ดอย่าลืมถึงหนึ่งเรื่องหาเกี่ยว วันนี้ก็บอกอีกก้อนที่ขึ้นรถ
ค่ะ
เราจะไปใช้บ้านเหรอ
เฮ้ย
จะไปใช้บ้านใช่ไหมล่ะ
ขึ้นมานะก็จะเป็นสกล
ตะโกนบอก
อ๋อวันนั้นปู่จะไปสกลปู่ก็เลยแวะ
มาจากหนองบัวลำพู
ค่ะ ก็เลยได้ถวายทุเรียนด้วย แล้วก็ถวายปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญ
เอฟ ซี ร่วมทำบุญ
แล้วปู่ก็ก็เลยให้ ให้แนวทางใช่ไหม
ใช่ จำชื่อไม่ได้
ตอนแรกปู่ปู่ปู่ให้ปริศนาแล้วพี่บ่าว
ปู่ให้ปริศนานี่ห้านี่ยกมือวันนี้
ค่ะ
แล้วก็วันนี้
ค่ะ
แล้วก็นี่ แต่ก่อนขึ้นรถปู่ย้ำย้ำว่าไอ้บ่าว อย่าลืมเลยห้าหนึ่งหนึ่งห้าเหมือนวัดแตกเจ็ดเลย ย้ำเหมือนกันเลย
ปู่ก็ตะโกนมาคล้าย
ตะโกนมาพอขึ้นปกเปิดประตูรถขึ้นรถตกตะโกนไอ้บ่าวหนึ่งห้าห้าหนึ่งอย่าลืมเลย
ๆแต่ว่า
บ่าวก็มั่นใจนะว่าบ่าวก็หยิบลอตเตอรี่แบบขึ้นกำแล้ว
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้ากลับด้วย
กลับด้วย
เนาะแต่ว่าสามตัวที่ปู่ทำมือให้ก็คือ
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
ครับผม
ถ้าเราตัดมันก็จะมีห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ห้าสองปู่ว่ามันออกแล้ว ไม่เอา
เอาห้าเอาสองห้าแทนก็ได้
เอาสองห้าเทนก็ได้หรือว่า
งั้นก็เอาแต่สองห้าไม่ต้องกลับห้าสอง
ใช่ไม่ต้องกลับห้า
ก็คือตัวเลขของปู่ธุดงค์ลึกลับ เราถ้าเราตัดสองตัวนะมันก็จะมีสองห้า
มีสองห้าหนึ่งสองแล้วก็เน้นห้าหนึ่งจะเขียนไว้แล้ว
อ๋อค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่บ่าวเอามาให้ดูนะคะป้าเขียนง่ายจ้ะ พูดพูดอ่ะจะซื้อไป ใส่บาตรมือน้ำมันมาย่ายอ่ะใส่บาตรทั้งกินน้ำ แยกภาษา แยกโก้มา ทำไมเจ๊ต่างนะ เพราะเจ๊
กินกันมากว่า
เจ๊เจ๊ดำ โอ้ย มาจากลูก เจ๊เจ๊นั่นกล้องนึงแบบแพ็คแพ็คแพ็คสั้นให้นะเจ๊ มาสิ
เอาเหนียวพูดเดี๋ยวหรือว่าอย่างไร
เอาเป็นลูก ลูก
ที่ปู่เน้นให้ นี่ เม็ดเดียว
นี่เลย
แต่ว่าวงกลมให้ตัวเดียว
ห้าสองนี้บ่าวไม่เอาปู่ว่าไม่เอาบ่าวก็ไม่เอานะ บ่าวแค่นี้เลย
แต่ว่าพี่บ่าวไม่ไม่เอาสองห้า
ไม่เอาสองห้า
แต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี เอาด้วยเนาะ
ใช้ เอฟ ซี เอาด้วยเลยบ่าวเน้นปู่เน้นตัวนี้ก่อนขึ้นรถ
ค่ะ เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะ เป็นพระธุดงค์ลึกลับเนาะค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณพี่บ่าวกับเจ๊ดำมากๆนะคะ
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องใครยังไม่กดแชร์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยใครยังไม่กดไลค์ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ ใครที่ชอบค่อยมาติดตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าอย่างง้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราให้แนวทางตัวเลขเป็นเพียงแนวทางชมอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเท่านี้ละ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ